ท่านสาธุพุชนบริษัทวันนี้คงยังเป็นวันที่8ตุลาคม2533ตามเดิมแต่ว่าพูดเป็นตอนที่สองตอนนี้ขอพูดถึงตอนที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีถ้าต้องครามโลกเกิดขึ้นท่านนั้นหลายคิดเอาหรือยังว่าสงครามโลกเกิดขึ้น แล้วก็มันไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรงมันเกิดภายนอกประเทศนอกเขตของไทยเป็นว่าลูกปืนก็ไม่มาถึงประเทศไทยเครื่องบินก็ไม่มาถึงประเทศไทยแต่ต้องระวังจรวดแต่เรื่องจรวดที่ต้องระวังกันหน่อยเพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำได้ยิงได้ได้ทางไกลได้ ถ้าเป็นจะเกิดขึ้นบ้างก็เป็นขนาดย่อมๆว่าตามจุดต่างๆเป็นจุดเล็กๆอาจจะโผล่ก้นจุดนี้บ้างจุดนั้นบ้างเป็นการทําให้รวนกําลังเขาจะหันร,รวนถ้าจะตั้งกลุ่มเครื่องบางจุดเป็นกลุ่มใหญ่หน่อยก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจกรุโความวาสงครามโลกไม่มีเรื่องหนักใจในเรื่องการตายของเรา เรื่องดังสีของวิทยาศาสตร์และสมีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวลขอยืนยันว่าบุาคคลที่นับถือพระพุทธเจ้าจะไม่ตายเพราะรังสีต่างๆตามที่บอกมาแล้วนี่ความร่ำรวยอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างการแรกเขาบอกว่าเรื่องน้ำมันจะเป็นเหตุให้รวยเพราะทุกประเทศต้องใช้น้ำมัน นี่ประการหนึ่งนั่นคือว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆ <c oughs> ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าสงครามโดยตรงแต่ว่าทหารของประเทศบางประเทศอาจจะต้องยกเขมาตั้งในจุดใดจุดหนึ่งของประเทศไทยเวลานั้นเราก็ขายน้ำมันในเขาเราก็โรยถ้ามีกองทหารอื่นเข้ามา มันจะดีหรือไม่ดีก็นี่ก็เป็นเรื่องของการเมืองถ้ามีความจําเป็นเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับถ้ามีการยอมรับรายได้ต่างๆของประชาชนก็เกิดขึ้นตอนนี้รัศมีต้องครามในเมื่อมันไม่ถึงประเทศไทยเราก็ไม่ไม,ไม,ไม่มีความลําบากบรรดาท่านที่ทานาทั้งหลายท่านที่มีนาแย่เพิ่งขายนาในราคาแพงมากนัก <c oughs> คือขายก็ขายเถอะแต่อย่าขายให้มันหมดก็มีคนหลายคนมาบอกว่ามีที่ยี่สิบไร่บ้างสามสิบไร่บ้างห้าสิบไร่บ้างร้อยไร่บ้างอยากจะขายขายได่ไร่แล้วเป็นล้านนี่ก็เห็นใจเหมือนกัน <c oughs> ความจริงเงิน <c oughs> นับล้านนี่เป็นของหายากก็เห็นใจเขาอาจจะตั้งตัวอย่างใดอย่างหนึ่งเขาได้ถ้าไม่ลืมตัว แต่ว,ว่าบางท่านที่ไม่มีโอกาสจะขายนาของท่านได้นาของท่านอยู่ไกลที่เจริญอยู่ไกลแม่น้ําไกลถนนถ้าเขาจะซื้อก็ซื้อราคาถูกท่านก็ไม่อยากจะขายแล้วยังขายราคาแพง <c oughs> ในที่สุดท่านก็ไม่มีโอกาสจะขายในเมื่อเวลานี้ไม่มีโอกาสจะขายท่านอาจจะเ้ดได้ว่าที่นาของเราไม่ได้ขายเราไม่รวย แสดงว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆท่านจะดีใจพุทธนาท่านไม่ได้ขายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะข้าวของท่านที่ออกมาราคามันแพงมันจะขายได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแพงจะแพงกันหมดดูสงครามโลกครั้งที่สองทุกสิ่งทุกอย่างมันหายยากยิ่งเขายิ่งรบกันโอกาสที่เขาจะทำมันก็มีน้อย เขาต้องใช้เวลาลบก,กันมากขึ้นตอนนี้เราก็ขายได้ดีมาสวนด้านเขาอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมก็ดีมากแต่ว่าอุตสาหกรรมเขาต้องระวังโรงงานโรงงานต่างๆต้องระวังระเบิดภาคพื้นดินไม่ใช่ระเบิดจากอากาศ <c oughs> ระเบิดภาคพื้นดินจะรวาด ถ้าจะถามว่าจะหาทางป้องกันยังไงนี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหรือเจ้าหน้าที่ว่าท่านจะขอโรงงานทางด้านพุทธศาสนาก็มีบอกไม่ได้จะบอกได้ยังไงว่าเรานับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันหรือเปล่าถ้านับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันก็เอาของที่ท่านให้ไว้ท่านให้ไว้นั่นก็คือความดีของดี ถ้ามีไว้ในรัศมีนั้นจะไม่มีอันตรายจากภัยระเบิดเื่อภัยโจมตีต่างๆจะไม่เกิดขึ้น <c oughs> เหมือนกับสมัยมีผอกคอ,อในที่ต่างๆเคยถูกโจมตีในการฐประานนั่นจะของระฐถานที่นั้นเจ้าหน้าที่ใน,นที่นั้นเกิดมีความเคารพพระพุทธเจ้าขึ้นมามีของใหญ่ของอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญ,ญลักษณ์แสดงไว้เป็นเขต ในเขตนั้นปรากฏว่าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เคยถูกโจมตีว่าข่าศึกยิงเข้ามาก็เข้าไม่เข้าสถานที่ตรงนั้นไม่เข้าฐานเป็นนั้นว่าทหารในเขตนั้นก็ปลอดภัยข้อน,นี้เป็นสัญ,ญลักษณ์แสดงเห็นว่าถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาจริง <c oughs> และยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง สิ่งใดที่ท่านให้ไว้สิ่งนั้นเราเคารพด้วยความจริงใจและทุกท่านจะปลอดภัยจากสงครามโลกครั้งที่สามตอนนี้ถ้าโรงงานต่างๆมีความเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจจริงๆโรงงานนั้นๆจะพ้นอันตรายจากระเบิดและการทำรายต่างๆจะสันบาวุธิจะไม่เกิดขึ้นกับโรงงานนั้น โรงงานนั้นในเมื่อผิดของได้ก็จะขายดีรวยเขารบกันเขาไม่มีเวลาทำเรามีเวลาทำเพราะเราไม่ต้องรบเขาต้องสูญต้องเสียเงินเพื่อการรบเพื่อการรบต้องใช้เงินมากเราไม่ต้องสูญเสียเงินเพื่อการรบเราก็ขายของของเราแล้วในเมื่อของไม่ขายราคาก็แพง และเมื่อขายของราคาได้ราคาแพงมากเพราะรัฐบาลก็ได้ภาษีก่อนมากขึ้นประเทศก็รวยคนก็คนในประเทศก็รวยนี่พูดถึงความร่ารวยที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งน้ามันตามจุดต่างๆที่ที่เขาที่บริษัทเขาเจาะไว้เขาบอกว่ามันไม่พอใช่มันก็จะปรากฏขึ้น ก็เราไม่มีโอกาสซื้อน้ำม,มันต่างประเทศถ้าน้ำม,มันต่างประเทศจะซื้อได้ยากราคาแพงอันนี้เขาก็จะดึงขึ้นมาใช้ราคาเหมือนราคาต่างประเทศอย่างนี้อุตสาหกรรมของเราก็จะรวยไม่ได้ถ้าบังเอิญคนไทยอย่างที่ฝังใช้หัวเจาะลึกๆหัวเจาะยาวๆเจาะลงไปลึกๆแต่ตามหลักนักวิชาการเขามีอยู่แต่ามาก็ไม่ได้ค้านตามนั้นนะ ลองเจาะดูตามที่ดอ,อรสัพพาท่านพูดดรสัพพสาท่านบอกว่าที่ใดก็ตามเจาะลงไปมันจะมีน้ำมันแต่ว่าผิวดินมันจะลึกจะตื้นกว่ากันนอีกอย่างหนึ่นนองทางหากถ้าที่เขาเจาะเวลานี้ยังไม่ถึงขุมน้ำมันจริงๆมันไปถึงต่อมเล็กๆบนหลังหลังถังของน้ำมันยังไม่ถึงถังน้ำมันแท้ ถ้าใช้หัวเจาะประมาณหกกิโลเมตรย่างกิดเจาะอ,อย่างนี้ไม่ต้องใช้กี่บอ่อแล้วแค่เพียงแค่สิบบ่อดึงกันวันไม่รู้จักทะเลเท่าไรก็มู้จกหมดเราใช้ประมาณสามสิบเท่าหรือสามร้อยเท่าของเวลานี้สักพันปีมันก็ไม่หมดเพราะมันเป็นทะเลใหญ่ <c oughs> นี่ดรสกอร์ศาสตร์ต้องพูดอย่างนี้นะ ถ้าบังเอิญคนไทยของเราดึงขค้ืมอนได้เองแล้วก็กดราคาน้ำมันให้ต่ำลงไปอย่างแพงที่สุดก็ทรน้ำมันในราคาน้ำมันในเวลาปัจจุบันรักษาราคาน้ำมันไว้ต่างประเทศเขาต้องซื้อแพงเราถูกอุตสาหกรรมของเราก็มีราคาถูกขายก็ได้กําไรกําไรก็จะมีมากกําไรจากอุตสาหกรรมด้วยกําไรจากเศรียกรรมด้วยกำไรจากน้ํามันด้วย แล้วก็จะมีกำไรมากมายประเทศไทยก็จะเป็นมหาเศรษฐีนี่ต่อไปก็มันมีเวลาเหลือบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มาคุยกันว่าถ้าบังเอิญสงครามโลกไม่เกิดจะว่ายังไงก็ต้องตต่ว่าถ้าสงครามโลกไม่เกิดก็เป็นของดีแต่ว่าท่านดอรอัมตรสัมพนี่ก็เช่นเดียวกันแต่บอกเขาไม่เรียกสงครามโลกเขาเรียกสงครามใหญ่ มันเป็นทุมันเป็นสงครามใหญ่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สงครามโลกก็เป็นอันว่าถึงไม่จะเป็นสงครามโลกก็ตามสงครามใหญ่ก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็บทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่สองมาใช้กันหนึ่งผ้าในสมัยนั้นหาคนนุ่งผ้าดีมากดีได้ยากแต่ส่วนมากก็จะมีคนนุ่งผ้าขาด,ขาด เพราะเวลานั้นโรงงานทำผ้าของเรายังมีน้อยแต่เวลานี้โรงงานนทำผ้าของเรามีมากแต่ก็ไม่แน่นอนนักบางทีระเบิดเพลิงจะเกิดจากภาคพื้นดินก็ได้ถ้าระเบิดเพลิงจากภาคพื้นดินเกิดกับโรงงานโรงงานทำผ้าของเราก็จะสลายตัวไปผ้าก็จะน้อยอันดับแรกเตรียมผ้าไว้ก่อน อันดับที่สองเตรียมพื้นดินไว้ถ้ามีอยู่มั่งไม่มากใหม่มๆก็จะเพิ่งรีบขายเกินไปถ้าได้กําไรมากๆเป็นล้านๆก็ไม่ว่าอะไรขายเถอะถ้าเก็บเงินไว้ดีอย่าใช้ให้มหมดตัวจึงคิดว่าถ้ามันหมดตัวแล้วเราไม่มีทางจะหาหาที่ดินมาขายได้ใหม่การที่สังเกิดตรียมเตรียมไม่เตรียมกายเตรียมใจ เตรียมใจว่านึกถึงความจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์โลกไม่มีความสุขโลกแปรน,นิจจงหาความเที่ยงไม่ได้ในเมื่อมันไป็นอนิจจงมันก็เป็นความทุกข์ใน,นที่สุดก็เป็นอนัตตาตายหมดนี่นถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ความจริงเป็นอย่งนั้นแต่เรายืนยอมรับก็ไม่เป็นไรถ้าจิตยังไม่ยอมรับมันก็มีความดิน้นรนมันก็มีความเล่าร้อนถ้าจะดิน้นรนจะเ้่าร้อนขนาดไหนก็ตามเราก็จะหนีไม่พ้นในเมื่อหนีไม่พ้นเราก็ต้องทนสู้ทนสู้กับภาวะของสงครามที่เราจะสู้กับใครแล้วก็สู้กับตัวเราเอง นั่นคือต้องใช้น้อยกินน้อยนอนน้อยนอนมากๆนอนมากๆแล้วตื่นไวๆทั้งกำลังตาใช้กำลังร่างกายทำการงานให้ดีให้พูดอย่างนี้ก็พูดเรื่อยเฉยไปทีนี้เปน็นว่าก็ตามขยากรเข้องต้องเติมสาสตว์จะบอกว่าประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีและคนไทยทุกคนจะเป็นมหาเศรษฐีไหม ก็ต้องขอต่อว่าคนไทยคนไทยทุกคนไม่เป็นมหาเศรษฐีทุกคนแต่ว่าก็มีคนจำนวนมากที่จะเป็นลูกศิษย์ของมหาเศรษฐีคือเป็นคนงานของมหาเศรษฐีเราก็จะเป็นเศรษฐีเล็กในครอบครัวเล็กๆได้เหมือนกันสมมติว่าครอบครัวใดยังไม่เคยมีเงินล้านครอบครัวเล็กๆประเภทนั้นจะมีเงินล้านใช้ ถ้าเพศครอบครัวที่มีเงินแสนใช้ต้องถือว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนมากถ้าประเทศไหนว่าบ้านไหนมีเงินล้านใช้ถือว่าเป็นเป็นบ้านที่พอพอมีพอกินพอใช้พอหายได้เลี้ยงตัวรอดที่มีเงินเหลือเป็นแสนก็ถือเลี้ยงตัวรอดเหมือนกันที่ได้มาอย่างนี้เพราะว่าเรามีกําไรจากสงครามแต่เราไม่อยากให้เกิดสงครามตอนนี้มาพูดอีกทีหนึ่งที่ดาวุฒิท่านบอกว่า ศาส,สนาคริสต์จะสลายตัวแ้่ศาสนาอิสลามถ้มาม่ได้บอกว่าจะสลายตัวหรือเปล่าแต่ว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสบอกว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นข้างหลังหลังพุง่งกึ่งพุทธการแล้วองสมเด็จพระบพิธีแก้วกล่าวว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาจะรับราข้าวฟันตึงกันในการจะตายไปฝ่ายละครึ่งกึงจะเลิกลากัน ตอนนี้ด้านด่กายของศาสนา,าของเขาก็จะมีการหย่อนตัวลงไปเพราะความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจความเสียหายเกิดขึ้นตายไปฝ่ายละครึ่งเนี่ไม่ใช่เล็กน้อยในบรรดาแทพุทธบริษัทการเชื่อพระเจ้าจะน้อยลงหรืออาจจะสลายตัวอย่างท่านดาวุฒิบอกก็ได้ท่านี้มาพูดถึงพุทธศาสนาบ้าง ทางพุทธศาสนา้าสงครามใหญ่เกิดขึ้นจริงๆทางพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองได้จะมีความอุดมสมบูรณ์ได้เพราะคนเห็นทุกข์ในเมื่อคนเห็นทุกข์ก็ยอมรับนับถือศีลธรรมมากขึ้นเฉพาะอย่างยิ่งนักบวชฝ่ายปฏิบัติ สป็นับบฝ่ายปริยัต์นั่นก็อีกฝ่ายหนึ่งต่างหากคือท่านเรียนแต่ท่านยังไม่ได้ทำเรียนรู้จะถือว่าไม่ดีไม่ได้ท่านก็ดีถ้ามีความรู้ความรู้ในด้านปริยัติก็จะเจริญขึ้นความสามารถในด้านปฏิบัติก็จะเจริญขึ้นไม่ช่วงน,นั้นอาจจะมีพระที่ได้อภิญญา คือว่านักปฏิบัติที่เป็นครว่าที่ได้ปัญญาเกิดขึ้นถ้ามีนักอภิญญาเกิดขึ้นในบรรดาท่านพุทธบริษัทอันตรายต่างๆจะเกิดขึ้นได้น้อยเต็มทีเพราะอาศัยอภิญญาช่วยแล้ว <c oughs> น,น,นอกจากนั้นความจเจริญรุ่งเรืองทางด้านจิตใจของเราก็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากพวกเราไม่เสียหายมากเรามีความสุขในเมื่อเขาเลิกลบกัน เขาก็ขาดขายเกือบทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารการบริโภคเขาก็ขาดเราก็ขายเครื่องมือเครื่องใช้เขาขาดโรงงานในประเทศไทยของเราเวลานี้มีมากก็เราก็ขายเป็นรวมความว่าทุกอย่างมันก็จะมีแต่ความก้าวหน้าจะมีความร่ำรวยดูตัวอย่างประเทศเยอรมันกับประเทศญี่ปุ่น เมื่อหลังสงครามโลกแล้วก็ถูกบังคับห้ามไม่มีทหารพอสองประเทศนี้ไม่มีทหารขึ้นมาไม่ต้องเสียเงินค่างบประมาณทหาราเพื่องบประมาณทหารต้องเสียมากเรกืออาวุธจุทธปกรณ์ต้องเตรียมเตรียมไว้บางทีไม่ได้ใช้ล้าสมัยต้องซื้อใหม่ของเก่าก็เก็บไว้หรือว่าคือว่าขายไปแต่นี่ไม่ในเมื่อไม่ต้องเตรียมการรบไม่ต้องเตรียมทหารงบประมาณก็เหลือใช้ ประเทศก็มีความร่ำรวยประเทศไทยเราก็ฉชนนั้นในสมัยเมื่อเคารพกันเราก็พยายามประวิงทุกอย่างอย่าให้มีการรบถ้ามันมีความจําเป็นจริงๆก็จํากัดสถานที่รบมันหมายความว่าสงครามใหญ่นะไม่มีใครเข้ามาในประเทศไทยพวกเดียวก็ตีกันเขาตีกันทางโน,น้น เขาไม่ตีมาทางนี้เขาอาจจะตีไปทางยุโรปตีไปทางอเมริกาเขาไม่ตีมาถึงประเทศไทยแต่ว่าประเทศไทยก็ต้องมีส่วนร่วมส่วนร่วมในความทุกข์ที่เกิดจากสงครามท่นนี้ในเมื่อเขาไม่ตีเข้ามาถึงเราก็มีความอดมสมบูรณ์แต่ต้งนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดหนึว่าตีเล็กมีนะตีใหญ่ได้ไม่มีมีแต่ตีเล็กก่อกวน สงคารามก่อควาจะมีเป็นของธรรมดา <c oughs> ทางนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถรัฐบาลนักทหารตำรวจเราสามารถจะควบคุมความสงบสุขไว้ได้เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะสามารถปราบปรามได้ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมีใช้รังสีต่างๆ ก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆพระพุทธศาสนาป้องกันได้แน่อันนี้ขอยืนยันจะเป็น Newton, Nuclear, นิวตนนิวเคลียร์นิวอะไรก็ตามเถอะขอยืนยันว่าพุทธศาสนาป้องกันได้แน่แต่ว่าทั้งนี้ท่านหลายต้องไปหาจากพระที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจอี่ข้าท่านเข้าถึงฌานโลกีทรงตัวแล้วทรงตัวแล้วก็ส่งความเัญญา ถ้าถามว่าเวลานี่จะหาที่ไหนก็ขอตอบว่าเวลานี่จะเพิ่งหา <c oughs> อาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้แต่ไม่มีใครเขาบอกกันถ้าถึงเวลานั้นจะปรากฏตนเองท่านจะแสดงออกมาเห็นความปลอดภัยว่าท่านสามารถจะป้องกันได้ถ้าท่านองค์ไหนจะเป็นพระก็ดีจะเป็นครหวาก็ดีไม่ใช่หมายความว่าพระเสมอไป คราะว่าที <presidency> <c oughs> ่ม okay. ีความสามารถก็มีมากก็สามารถจะป้องกันได้บ้างจะทําได้ก็พึ่งท่านนั้นท่านต้องให้เป็นที่พึ่งแน่นอนเพราะทั้งนี้เพราะว่าถ้าเราถ้าหาว่าเราทั้องหลายตายกันหมดท่านก็ตายไมื่กันท่านอดตายเพราะว่าท่านอาศัยพวกเรากินพวกเราหากินหาใช้เหลือแล้วก็ใหยให้ท่าน อย่าสมมติว่าถ้าพระินิบาตแล้วก็ถาวายพระถ้าเจ้าบ้านอดถ้าบ้านตายหมดพระก็ตายเพราะไม่มีใครจะให้ข้อนี้ฉันใดเวลานั้นก็าตามท่านที่ทรงอวิญญาจะเป็นพระก็ตายจะเป็นคราว่กวาก็ตายไม่มีใครปกปิดความสามารถสามารถจะป้องการรางันรังสีต่างๆได้และปล้องกันสันพาวุธได้ต่างกำลัง ถ้าบุคคลที่ต้องตายไปบ้างก็หมายถึงว่าบุคคลที่มีอายุถึงอายุไขบุคคลที่มีอายุถึงอายุไขนี่เราป้องกันไม่ได้มันมีความจําเป็นคนประเภทนี้จะรบก็าตายไปรบก็าตายนอนเฉยก็าตายกินข้าวอยู่ก็าตายนอนหลับก็าตายคุยกันก็าตายเพราะถึงอายุไขเวลานั้นมันต้องตายก็รความว่า ประเทศไทยไม่ต้องหนักใจของบรรดาแทนพุทบริยัททุกคนยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ความดีที่พระเจ้าให้ไว้ก็มีสี่อย่างอำอาทั้งสองสี่ย้ายเป็นการใบหวยเลยนะสี่ที่หนึ่งก็เอาอย่างง่ายๆคือสังหาว,วัตถุสี่คือหนึ่งทางการให้ ให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันกันเขาไว้สร้างความรักหรือว่าจะสร้างศัตรูการให้ทานนี่เป็นการทำลายล้างศัตรูไม่เกิดศัตรูขึ้นมาเพราะเราผู้คนผู้รับยอมรักผู้คนผู้ให้ด้ยการในสองปิยะวาจาพูดดีพูดในคนที่รับฟังมีความสุขจากคําพูดของท่านเขาก็จะรักเราให้เมื่อเขารักเราเราก็มีความสุข ประการที่สามช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกันถ้าเขาเกินวิสัยเราช่วยเขา,ขาเก,าก,กา 4, าจ็จะเกิดความรักประการที่สี่เราไม่ถือตัวไม่ถือตนการไม่ถือตัวไม่ถือตนเป็นจะเป็นหัใจเกิดความรักอันนี้เป็นความดีที่พระเจ้าให้ไว้แบ็นอันดับแรกรักษากฎสี่ประการนี้ได้บรรดาท่านหลายเราจะมีแต่คนรักเราจะไม่มีคนเกลียด นี่ก็ถ้าถามว่าในเมื่อเขาประกาศสงครามกันเขาไม่รู้จักกันเขายิางยโรดมาจะเป็นยังไงไมันก็เป็นของไม่ยากเขาจะยิงมาหรือไม่ยิงมาแล้วก็ภาวนาพุทโธไว้จิตใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยตรงสิ่งใดที่พระเจ้าทําไว้ท่านให้ไว้เรานับถือด้วยความจริงใจสิ่งนั้นท่านนั้งหลายจะป้องกันอันตรายท่านได้อย่างแน่นอน และประการต่อไปอีกสี่อย่างอีกสี่อย่างก็คือพรมิหารสีเมตตาความรัก <c oughs> สร้างความรักทําจิตเกิดเกิดความรักทั้งคนสัตว์ทั้งโลกถือว่าเราเป็นมินตักันการสงงารการที่สองมีความสงสารคอยเกื้อกูลกันไว้เสมออหญ่เห็นเก่ตัวรการที่สามยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีไม่ิฉาดิษยาใคร ประการที่ห้ามบุคคลนั้นถึงอายุไขต้องตายเพราะอาวุธต้องตายตามการเวลาแล้วก็วางเฉยในเมื่อมีความดีอีกสี่รายการอย่างนี้แลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะปลอดภัย<ม>อย่าลืมว่าสังขาวัตถุสี่เป็นความดีเล็กน้อยความดีขั้นต้นเพราะมีอานสี่เป็นความดีสูงสุดคือเมตตาความนักกรุณาความสงสารรุตตรามิจิต่อนโยน เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วยอุเบกขาวางเฉยเมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้นไม่สามารถจะยับยั้งได้ก็ทําใจวางเฉยไม่ดิ้นรนยอมรับความเป็นจริงนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเวลาเลือประมาณห้านาทีก็คุยกันไปคุยมาย้อนถึงสงครามของโลกครันที่สงอีกสักนิดหนึ่งว่าทําไมถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้นคนไทยจะมีความมั่นคงในพุทธศาสนามากขึ้น จะชี้ตัวอย่างเห็นสักอย่างหนึ่งพระสมัยนั่นผู้ผู้อยู่ในกรุงเทพถ้าวันใดถ้าคืนใดถ้ามีปกติเครื่องบินไม่มาทิ้งระเบิดก็สงครามโลกครั้งที่สองตอนเช้าไปบินบาดาบเวลานั่นคนหนีระเบิดกันมาบานนอกกันมากมาต่งางอวัยวดกันมากคนใส่บาตมีน้อยพอกินแค่เช้าเพลนไม่พอกิน แต่ว่าบาังเอิญคืนไหนถ้ามีเครื่องบินมาที่มาโจมตีที่นบิดเวลาเช้าไปบินระบายปรากฏว่ามีคนใส่บาตรมากเป็นพิเศษ <c oughs> ไปไม่ทันถึงครึ่งทางก็เต็มบาตรยามบุติไปจนสุดทางแล้วก็เดินทางกลับยังไม่ถึงครึ่งบาตรแต่คืนไหนมีเครื่องบินมาโจมตีคืนนั้นต้องเช้ามีคนทําบุญกันมากเห็นว่าคนที่มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราใกล้ความตายไม่มีความประมาท คือเขาจะถือว่าเป็นการฉลองชีวิตที่เกิดใหม่จากจากการโจมตีของข้าสิก้าสึกทิ้งทั้งระเบิดทิ้งยิงกระทั้งอะไรทุกคนก็ยิงแต่เขาก็ปลอดภัยยึงทําบุญกันใหญ่ข้อนี้ฉันใดพันดาเป็พุทธบริษัททั้งหลายในเมื่อสองครามใหญ่ไปเกิดขึ้นเป็นสงครามที่น่ากลัวอาวุธ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองถือว่าแวววุตีนั่นนะเป็นสมัยล่าสมัยไปแล้วเครื่องบินสมัยนั้นเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดเวลานี้เขาเลิกใช้แล้ว <c oughs> เครื่องบินสมัยใหม่เขาดีกว่าสมัยนั้นมากอาวุธทีใช้ใหม่ดีกว่าสมัยนั้นมากทัน,นี้ก็ไม่การสงครามเกิดขึ้นข่าวคราวก็ย่อมถึงกันเวลานี้มีทั้งวิทยุมีทั้งโทรทัศน์ ถ่ายทอดจากดาวเทียมเราสามารถเห็นภาพได้ในเหมื่อการสูญเสียความตายเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นจิตใจก็เริ่มเป็นกุศลเวลานั้นบรรดาานพุทธศาสนิกนชนก็จะมีความมั่นคงในพุทธศาสนามากขึ้นเพราะกลัวตายสำหรับอีกด,ด้านหนึ่งท่านนักปฏิบัติที่เจริญสมาธิจิตจะเร่งรัดตัวเอง ให้ทำสมาธิให้ดีขึ้นโดยหวังอย่างเดียวว่าถ้าตายแล้วไม่ขอเกิดใหม่อย่างเลวที่สุดตายจ่ากความเป็นคนไปสวรรค์ก็เอาแล้วถ้าดีกว่านั้นไปเป็นพรหมก็ดีถ้าดีกว่านั้นปฏิพานได้ก็ดีถ้าเกลี้ยงเล่งละตัวเองไอ้การเล่งละตัวเองประเภทนี้กําลังใจก็จะเป็นสมีสมาธิที่สุดอภิญญาก็จะเกิด ในเมื่อพิญญาเกิดก็จะใช้ผลข้อพิญญาญาณต่างๆที่ได้จากสมาธิและวิปัสสนาญาณนมาช่วยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้มีความสุขปลอดภัยอาระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หรือเวลานาทีสเส็จในตอนนี้ก็ขอสรุปว่าเขาบรรดาท่านพุทธ,บร,ธบริรษัทย่าลืมองสมเด็จพระบรมโลกเชเตรียมตัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่าหนึ่งเราจะบูชาพระทุกวัน นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนหลับตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าึ้นบูชาพระบูะชาพระทวาจะอื่นไม่ได้ก็ว่านโมตัสสะสามหลด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงเพราว่าพุทธทางสนังกระชามิขาเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทำมังสนังกระชามิขาเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆัทางสนังกระชามิขาเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แค่นี้ทก่อนหลับเระตื่นใหม่ๆทุกวันบรรดาเทุทธบวิสัทห์นายทุกท่านจะปลอดภัยและจะมีความร่ำรวยเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วข้อลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาเทุทธตศาสนิกชนผู้รับฟังแนละผู้อ่านทุกท่านสวัสดี